สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปตามรอยพระพุทธบาทแห่งคลองอ้อมนนท์กันนะครับ การเดินทางไปวัดบางอ้อยช้างก็ไม่ยากนะครับ ลงเรือจากท่าเรือวัดชลออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ใช้เวลาไม่นานก็จะถึงวัดบางอ้อยช้างแล้วนะครับ วัดบางอ้อยช้างถือว่าเป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้ขอพรด้วย อาทิศาลเจ้าพ่อนารายณ์ศาลเจ้าพ่อหอหนัง และศาลเจ้าพ่อเสือ ซึ่งใครมาขอพรก็จะได้โชคลาภช่วยปัดเป่าเรื่องทุกข์ใจให้แก่ชาวบ้าน เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านแถบนี้เลยล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็รอยพระพุทธบาทเบื้องซ้าย อันประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปที่จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตกแต่งแบบไทยเดิม ศาลาการประเรียน ซึ่งมีภาพจิตรกรรมลวดลายทอง รอยพระพุทธบาท ซึ่งสวยงามมากเลยทีเดียวครับ และในศาลาการประเรียนเนี้ยก็ยังมีธรรมาสน์บุษบก ยอดมหากฐินที่เป็นศิลปะสมัยอยุธยาอันวิจิตรสวยงามให้เห็นกันด้วย และก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ของวัดบางอ้อยช้าง ซึ่งพระครูนนทวัฒน์วิบูลย์อดีตเจ้าอาวาสได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อเก็บโบราณวัตถุที่มีในวัด รวบรวมข้อมูลของชาวชุมชน และเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาวชุมชนบางอ้อยช้าง และผู้ที่สนใจศึกษาหาความรู้ด้วยนะครับ